เกือบตายเห็นไหม ไม่ดีเลยวันนี้เล่นกันไม่ดีเลย มาอีกแล้วเนี่ยไม่เกือบตายอีกแล้ว รู้เชียวพอกูพูดกับโทรศัพท์เนี่ยรู้เลยว่ากูไลฟ์สด เดี๋ยวทีมมึงเชียร์ก็ลงเตะต่อนี่ไงล่ะ ทำไมชนะน้อยก็ต้องล้อเหรอ ชนะ 2-1 ก็รอได้เหรอ เหรอ ไป ฮะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย จ่าฝูง จ่าฝูง ใช่จ่าฝูง7 แต้มบอย7 แต้มบอย เอา 2-1 กูก็เอาขอชนะ อะ ชอบฟังโก้หอนพี่โคล่า โรคจิตหรือเปล่าเนี่ยฮะ ชอบฟังโก้หอนเนี่ย ไม่เสียวไม่ใช่ลิเวอร์พูลโอ้โหเกือบตาย คือเล่นบอลกันแบบ ไม่รู้นะ มันกลายเป็นแบบติดคลองบอลให้บอลง่ายๆก็ไม่ให้ ติดคลองบอลอยู่กับตัวแล้วพอกรรมการไม่ให้ฟาวล์ก็โมโห หรือไม่ก็โดนวูฟทำต้านตัดไปได้ก็เป็นอย่างเงี้ย ก็งง แล้วเรื่องของเรื่อง คือปัญญาอ่อนมากเลยอิบราฮิมาโกนาเต้ มึงเป็นเจอราร์ดเหรอหรือเป็นซีดาน มึงจะลากขึ้นไปหาป้ามึงเหรอ พอลากไปเขาตัดได้ตัวเองทำฟาวล์ใบเหลืองใบเหลืองแบบปัญญาอ่อนชิบหายซาร่าอยู่ตรงนั้นไม่ให้แทนที่แปะซาร่ากูกลับไปเหมือนเดิมไม่เอา จะขึ้นไปทำเกมไอ้ควาย คุณพ่อคุณแม่เขาสั่งเขาสอนมึงเหรอฮะเซนเตอร์ให้กระชากมึงไปอย่างนั้นนะ ฮะ แล้วเวลาเขาตัดกลับมาใครมึงก็ต้องทำฟาวล์ เสียใบเหลืองแบบโง่ๆอ่ะแบบควายๆเข้าใจไหม แล้วก็ทำให้ทีมเล่นยาก ควาย ก็บอกหนูเป็นหมาเอ้ยรักก็รักก็รักก็ไม่รักก็จะรักใครล่ะ ไม่รักก็จะรักใคร ถอยก่อนคุยเรื่องบอลกัน ก็3 แต้ม นะครับถามว่า มันไม่ได้เป็นได้อย่างใจอย่างที่เราต้องการหรอก ทุลักทุเลแต่ก็เอา ขอได้3 แต้มนะสำหรับหนูนะ บางคนอาจจะมองว่ามันต้องสวยหรูหรือมันจะ สุดท้ายนี่แหละ ความคลาสสิกของฟุตบอลคือ มันก็มีนะในยุคช่วงอเล็กซ์ เฟอร์กูสัน อันนี้ขออนุญาต กล่าวถึงแมนยูหน่อย สมัยก่อนตอนที่แมนยู คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ก็จะมีเกมแบบนี้เหมือนกัน เล่นไม่ดีแต่ได้ชัยชนะ นะครับ หนูมองว่า ใครเข้ามาแล้วกดไลค์ให้หน่อยโดยเฉพาะแฟนลิเวอร์พูล กดไลค์นิดนึง กดไลค์ให้ด้วย ขอบคุณครับ ไม่ใช่พี่สุทัศน์หนูไม่ได้พาดพิง แค่อธิบายให้ฟัง นะฮะ เพราะว่าทีมที่แมนซิตี้ก็ได้ไม่ได้พาดพิงแค่บอกเฉยๆว่า ทีมที่มีศักยภาพในการเป็นแชมป์ อันนี้หนูยกย่องนะ ไม่ได้พาดพิงไม่ได้ถมถุยไม่ได้เยาะเย้ย คือทีมที่มีศักยภาพในการเป็นแชมป์ อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เขาเคยได้แชมป์มาเนี่ย เราก็เห็นว่า เฮ้ย บางนัดเขาเล่นไม่ดี แต่ก็ได้3 คะแนนเหมือนกันเหมือนลิเวอร์พูลตอนนี้ ก็คือ เล่นไม่ดีแล้ว ไม่เข้าใจว่าเมื่อไหร่มันจะเล่นดีแค่นั้นเอง เข้าใจไหม หนูอยากรู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่มันจะเล่นดีคือเมื่อไหร่มันจะเล่นแบบให้เป็นวันนี้สมก๊อกสมแก๊กแต่บอลที่เคยจ่ายกันชัวร์ ทำไม่ได้ บอลเท้าต่อเท้าไม่นิ่งแต่บอลห่างไกลเกิน และอย่างที่บอกว่าวูฟเขามาเขาไม่มีอะไรจะเสีย แล้วครึ่งหลังอ่ะเป็นไปได้เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของลิเวอร์พูล ครึ่งหลังลิเวอร์พูลไม่มีโอกาสยิงประตูเลย0ทั้งเกม ยิงเข้ากรอบ10 ครั้ง เป็น2 ประตู ครึ่งหลังไม่มีเลย คือเตะทิ้งเตะกว้างอย่าใช่อย่างที่พี่บอกแหละ งงมากว่าเอ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้กันวะ ไม่รู้ว่าบอล ต้องการอะไร เล่นกันสมกึกเหมือนอิบราฮิมาโกนาเต้ช็อตนั้นนะ ถามว่ามึงขึ้นไปทำไม แล้วมีอยู่ช็อตหนึ่งเนี่ยครึ่งหลังเนี่ย ฟันไดกับควันซ่าขึ้นไปเล่นลูกฟรีคิกแล้วไม่ลง แปลกไหม สกอร์ผิดคาดไหมพี่ ถามว่าผิดคาดไหมก็ผิดคาดแต่ว่า หนูไม่ได้สนไม่ได้แคร์เรื่องสกอร์หนูบอกแล้วว่ายิงกันได้ทั้งคู่ ไปดูไลฟ์ก่อนเกมหนูบอกว่าลูกเนี้ยอย่างต่ำต้องมี3ลูก2คน2ทีมรวมกันอะแล้วจริงๆคืออย่างลูกดิโก้โชต้าลูกนั้นอะ มันก็วัดใจกรรมการ จริงๆแล้วมันหักไปแล้วมันไปยิงได้นะแต่ไม่ยิงเลือกที่จะเอาขาไปแตะหลังเขา ลูกนั้นไม่ได้จุดโทษชัวร์ 1,000,000% ถูกไหมฮะ ใจเย็น อะไรวะ ก็หลังเกมหนูก็มาอธิบายให้ฟังมาพูดให้ฟัง หนูใจร้อนตรงไหนเนี่ย ก็ทีม มันเล่นไม่ได้ตามมาตรฐานหนูก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้สิ หนูแฟนบอล ไม่ต้องไปไล่ให้หนูไปคุมทีมเอง หนู คุมทีมไม่เป็น แต่ถ้าอยากให้คุมก็โทรมาได้ไม่เป็นไร เราพูดเราระบาย ในฐานะที่เรา เป็นแฟนบอลนะครับ เราสนับสนุนทีม เราซื้อเสื้อ นะครับ ของแท้ เพราะฉะนั้นเราสามารถพูดได้และวิจารณ์ได้ครับ เราเป็นแฟนบอลน่ะต่างประเทศเขายังมีเลยวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ย เล่นยังไงดีไหม รู้สึกยังไงอะไรเงี้ย แมนยูกับสเปอร์หนูก็มองว่า2ทีมรวมกันน่าจะยิงเกิน3ลูก อย่างต่ำ3ลูก ใจหายใจคว่ำหายใจไม่ทั่วท้องเลยจริงๆ ใครรู้สึกเหมือนหนูมั้งกดหนึ่งหน่อย หายใจไม่ทั่วท้อง <coughs> คือแบบโอ้โห แล้วมึงก็ปล่อยให้เขาขย่มแบบขย่มหึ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 มอยู่นั่นน่ะ เหมือนจะเล่นชัวร์แต่ก็ไม่ชัวร์นะฮะ ใช่ครับคุณก๊อฟมันอึดอัดแต่ก็เอานะ เรามาแค่มาระบายกันทั้งหมดทั้งมวลคือบอลมันจบแล้วเราได้3แต้มแล้ว นะครับหรือว่า ไม่ต้องไปสนไม่ต้องไปแคร์ว่า มันจะยังไง3แต้มก็คือ3แต้ม นะ วันนี้นะฮะลองบอกหน่อยที่ว่าคุณคิดว่าใครเล่นดีใช่ พี่เฮียต้นบอกไม่เสียวไม่ใช่หงถั่วต้ม <laughs> คุณว่าใครเล่นดีพิมพ์ชื่อมาหน่อยสิ นักเตะล้า จะมาล้าอะไรล่ะ กลางหายถูกต้องกลางสู้ไม่ได้ มันจะมาล้ายังไงล่ะ กับพรีมัสตัวจริงก็ไม่ได้ลง ถูกปะล่ะ เจอกับเอเวอร์ตันแค่นั้นเอง พักเป็นอาทิตย์อะตัวจริงอะ จะเอาบอกว่าเอาล้ามาอ้างหนูว่า ไม่ได้ ครึ่งหลังเล่นแย่ทุกตัวถูกต้อง ระบายออกมา คุณรู้สึกยังไงระบายมันออกมาเราระบายแล้วเราก็จบ แค่นั้นเอง เราพูดเราระบายแล้วเราก็จบ ไม่จำเป็นจะต้องไปแบบ ก็คือหลังเกมอ่ะมันยังมีความในใจอ่ะเราก็พูดออกมา อาริตงเบเกอร์ถ้าไม่ได้อาริตงเบเกอร์หนูบอกเลยนะบันเทิงเริงรม ถ้าไม่ได้อาริตงเบเกอร์นะหนูบอกเลยบันเทิง ไอ้ลูกที่มันโดนเข่า โดนเข่าแล้วเป็นแผล เกือบไป เกือบจะแบบชิบหายฉายวันนี้ นึกสภาพไม่ออกเลยถ้าเสมอมาเนี่ยอยู่กันยังไงพวกเรา ชาวหงแดงอยู่กันยังไง แค่เสมอเอเวอร์ตันยังโดนล้อ ถึงหน้าบ้าน ฮะ ก็7แต้มเหมือนเดิมหนูถือว่า ทำได้ตามเป้านะครับแต่อาจจะ ไม่ได้เป็นรูปทรง รูปเกมที่สวยสักนิดนึงแต่ก็ <coughs> คอแห้งเลย นั่งบ่นนั่งด่าอยู่คนเดียวนะฮะ พี่โก้ให้ใคร Man of the Match เหรอ อ่ะคุณว่าให้ใคร ไหนลองแชร์กันหน่อยดิ ใคร หนูเหรอ หนูให้อาลีตง หนูให้อาลีตงสำหรับหนูนะ หนูให้อาลีตงเบเกอร์ เพราะหมีหลุยส์ดีอาร์ต ก็โอเคแต่ว่า หลังจากถูกเปลี่ยนตัวออกก็ อาริซงหนูให้อาริซง ซาร่าก็โดนประกบโดนบีบแบบไปไหนไม่ได้เลย หนูให้อาริซงเบเกอร์ นะครับ ใครอะ กาเฟนแบกก็ไม่เด่นวันนี้หายหมดเลย ก็จะมีอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ก็หาย กลางไม่ได้เลยหนูมองว่ากลางไม่ได้เลยจริงๆ กลางไม่ได้จริงๆ โซบอสไลน์ก็ไม่นิ่ง งงที่หาย หนูให้อาริตง ครับครึ่งหลังเหมือน จริงคือทำไมจะต้องออกกล้องเพราะอะไร ดูมันกระแทกหนู ยุงกัดลูกโอ้โหดูดิ ต้องออกกล้องเอาหัวกระแทกหนูแล้วออกกล้องด้วย เพื่ออะไร ฮะ ตอบสิเพื่ออะไร อ้อนขนมหรือเปล่าให้ไปแล้วนี่กินข้าวแล้วจะมาเอาอีก เยอะแล้วเดี๋ยวนี้เยอะแล้วมึงอะ ฮะ อ้าวที่ร้อยไร่พันไร่ต้องมาเบียดหลังกูเนี่ย เพื่ออะไร อ่ะเอนโดลงมาช่วยเซฟได้หลายจุดเลยทั้งมุมธงฝั่งขวาแล้วก็ก่อนหมดเกม ใช่เอนโดหนูว่าก็ ช่วยได้เยอะ ไม่มีหาโดดเด่นไม่ได้เลยพวกครึ่งหลังนี่รับตะพืช ครึ่งหลังนี่รับอย่างเดียว นะฮะ ไม่ไหว ไปหน้าโกแล้วแม่งถอยหลังกลับอีก ยาก โก้ จอน ให้จอนบาน MVP อะไรอะจอนบาน จะตีตายมาจอนบานอะไร จัดคุณย่าเตอมาจุคุณย่าดีนะ ดีนะไอ้นี่ยิงคมชิบหายเลย ลูกนั้นแบบช็อกแฟนลิเวอร์พูลเหมือนกันนะว่า เข้าไปได้ไงวะ มันผ่านไปได้ยังไง มันผ่านไปได้ยังไง ฮะ อลิซงก็ไม่รู้จะเซฟยังไงแล้วนะฮะ ไม่รู้จะเหนียวยังไงเลยอลิซง ใช่ลูกนั้นเวอร์จริงๆลูกนั้นเวอร์จริงมันยิงแบบโอ้โหปั่นไซส์แบบ คือมันมีหลายจังหวะที่ หนูรู้สึกว่า ทำไมกองหลังลิเวอร์พูลมันติดประมาทกันเยอะ อย่างลูกของอิบราฮิมาโกนาเต้ อ่ะดูแค่นี้ อ่ะก่อนจะแจกกันจากกันไปฮะผมให้ ฟานไดฮะ ช่วงนี้ drop ล้าๆนะเหมือน drop เหมือนล้าหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน จะว่า drop เหรอ จะว่าล้าเหรอ ทายผลดีกว่า มา อีกสัก3 นาทีหนูจะไปแล้ว นะครับสเปอร์กับแมนยู เอาจากใจนะ ฮะ ตัวหน้าคือสเปอร์ ตัวหลังคือแมนยู คุณคิดว่าสกอร์ออกมายังไง หนูว่ายิงได้ทั้งคู่นะ ทั้งสเปอร์ทั้งแมนยูหนูว่ายิงกันได้ทั้งคู่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูตัวผู้เล่น มีเดี๋ยวแป๊บนึง ตกลงอามัดเยโร่เจ็บชัวร์ใช่ไหม ให้พี่ ใครช่วยเช็คให้หนูหน่อย อามัดเยโร่เจ็บชัวร์ใช่ไหม ชัวร์ เพราะว่า มันออกข่าวกันทั่วโลกอ่ะหนูว่ามันก็คงไม่ได้เอาอะไรมั่วๆมาหรอก ถูกป่ะ น่าจะเจ็บ ก็หนูฟันธงลงสกอร์ไปแล้วนะครับสำหรับคู่ สเปอร์กับแมนยูหนูเชื่อว่า นะครับสเปอร์น่าจะชนะได้ คือทีมมันไม่สมประกอบกันทั้งคู่แหละแต่ว่า กินข้าวหรือยังอากินแล้วครับคุณหลุย ไม่ต้องพูดมากครับผีตกยุคไก่ทองคำนะครับสำรองแมนยูผมไม่รู้จัก <laughs> จริงเหรอเอาเด็กขึ้นมาเหรอ ชื่ออะไรเดี๋ยวนะ แป๊บนะ แมนยูแป๊บนะ ขออนุญาตนะครับ รายชื่อผู้เล่น รับนุชฮอยลุนหน้าเป้า นะครับโอนาน่าแฮร์รี่แม็กควาย มาเทเดลิก แล้วก็มาสลาอุยดาโล แพทริกโดกู คาซิมิโร่เล่นกลางกับบูโน่ โจชัวเซิร์กเซ่ กานาโชโอ้ ตัวลุกลงหมดเลยนะ สำรองแจ็คฟอสเตอร์อะไรเนี่ย วิกตอร์ลินเลิฟ อันเดนอะไรเนี่ยเฮเวน เฮียรี่อาร์มาส ไทเลอร์เฟรดิสัน แจ็ค โม อะไรมาฮุส ชิโดโอบีมาติน โคนี่ เอล เอลเอเอลเฮลิสัน หนัก นะฮะ หนักเหมือนกันนะจริง หนัก <laughs> ใครอ่ะ คุณฝากเขาบอกผีไม่น่าคาบ้านจ้า เขาเล่นนอกบ้านเล่นบ้านเท่านั้นพอสเปอร์จะคาบ้านยังไงล่ะพ่อคุณพ่อหนูหนัง นะครับ อ่ะก็เดี๋ยวเราไป ดู แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มา เจอกันในคลิป นะครับ ขอไปดูเกมแบบเอาจริงเอาจังนิดนึง อยากดูว่า คู่นี้จะจบลงยังไงแต่หนูว่ายิงกันได้ทั้งคู่นะ เกมไม่มีน่าเบื่อหรอกเพราะว่าอย่างน้อยต้องเปิดหน้าแรกกัน ต่อให้เป็น เด็กก็ตาม นะครับ ไก่ผีใครยิงก่อน มา ทายงี้ดีกว่า ไก่ผีใครยิงก่อน หนูเอาผียิงก่อน ไม่เอาเอาสเปอร์ยิงก่อน สเปอร์ยิงก่อน หรือว่าสเปอร์ยิงก่อน โอเคทุกคนนะฮะแล้วเดี๋ยว บอลจบต้องไปอาบน้ำ ก็ลิเวอร์พูลไปได้แล้วนะฮะ3 แต้มไปแล้วนะครับทีนี้ก็ ผ่านแล้วนะ3 แต้มผ่านแล้ว ต่อไปก็เหลือแมนยูจะมาตามนัดไหมนะครับขอให้ ไม่ว่าจะเป็นแฟนไก่หรือแฟนผีนะครับขอให้ได้ ผล อย่างที่คุณต้องการ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะฮะ กดไลค์ให้น้องด้วยนะฮะให้ครบ200นะฮะ โอ้ย เมื่อเย็นผึ้งตอด นะฮะผียิงก่อน คุณสมพัฒน์ ตอนนี้แฟนลิเวอร์พูลนั่งดูบอลแบบสบายใจแล้วนะฮะตัวเองผ่านแล้ว ซึ่งกว่าจะผ่านนะทุลักทุเลมากนะครับ โอเคนะครับทุกคนบ๊ายบาย นะครับขอให้โชคดี สวัสดีครับ